จิ้มขวาเลยน้องใหม่ จิ้มขาหน้าอกเลย จิ้มขาแล้วฮุกปั๊บปั๊บ มือหล่นไม่ได้ มือคอยป้องกันด้วย จุกไง จุกไงโดนอ่ะมือไม่บอกข้อศอกกระชับลำตัว โดนตอนซ้อมไม่เป็นไร จริงพยายามไม่ให้โดนมันซ้อมโดน โดนท้องแล้วจุดอ่อนแล้วเห็นจุดอ่อนแล้ว ป้องกันท้องให้ดีข้อศอกแนบลำตัว เห็นไหมโดนท้องสะดุ้งเขาย้ำแล้ว ลงนวมมันต้องโดนบ้างนะลงนวม ลำตัวโดนแล้วโดนตัดลำตัวแล้ว โดนตัดลำตัวแล้วแสดงจุดอ่อนแล้ว จุดอ่อนมีจุดอ่อนที่ท้อง ฮะ โต้ด้วยโต้ด้วยโต้ด้วย
ด้วยกันหมัดด้วย มือจะตกการจะตก
มื อห้อยมาทำไม มือห้อยมาทำไม มือห้อยมาก็โดน มือห้อยก็โดนบน ถอยไปติดเชือกทำไมออกข้าง
ฉากออกฉากออกจะติดเชือก